ครับผมสวัสดีครับผมครับผมมาใน EP สามครับผม กับทีมงานสายเขียวครับผมจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
คนนะตักคลิปเลยตักจุยเลยเลย
หมูตีแต่จะมือจากเรื่องโทรรัวรวย
ระ
จำต้ม
ตี มีคำมุม
ประมาทตัวเอง
ก็เลย
ครับป๊อป
ป๊อปปี โทษนี่
อย่าอย่าให้พ่อนาคแสดงเองเลย
อ๋อมาคงเลยเนาะเลยไป
อย่าเลย จากงานยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่ง
ตอนนี้ครับอยู่ในการ ใส่รอกแขวนตู้แขวนครับผม อีกหกใบครับผมตู้แขวนวันนี้ครับผมสิบสองคูณสิบสองใบครับ
เลยอันจบ อย่าเลยจบจบ
หนักไหมครับผมหนักไหมครับ
ได้แล้ว
ก็ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของเอ่อทีมงานของเรานะครับผม ชื่อช่องอ่า ไทยบ้านสบายอินเตอร์แชนแนลครับผม ช่องที่สองของสบายอินเตอร์ซาวครับผม เสีย สู้ๆครับผมเสียครับ
เงินเพิ่ม
ซี
ที่ ตั้งแต่
มันตื้อเต็มไหม
ดีจี เซฟมันมูตีเซฟ
อ๋อ
อะไรเบอร์
ฮะ
หัวหน้า
เบอร์ ฮะ
หัวหน้า
อ๋อหัวหน้ากี้ วันนี้ขอซ้ำทักซ้ำเพลงพอแล้ว
ใบเพลง
ไม่เอาเยอะใบเพลงเหรอ
อ่ะร้อนไหมครับผม อ่ะเสียแต้มครับร้อนไหมครับ
อ๋อไม่ร้อนหรอกครับ
ปกติเนาะบรรยากาศเย็นแล้วช่วงเย็นแล้วครับ
จ้าเสมอกัน เสมอไหม จ้าเสมอกัน
อันนี้เสียงกลางเป็นดอกของอะไรครับผมเนี่ย โอเคครับผมก็เดี๋ยวรอชม EP. สี่ครับผมอ่าลองเสียงครับผมตอนนี้กำลังประกอบ อ่าชุดแขวนอยู่ครับผม ขอบคุณครับผม
ก็นึก